รีวิวรวม 3 ไอเทมเด็ดนะครับช่วยจัดการปัญหาสิวจาก 7-Eleven จะมีไอเทมไหนน่าสนใจบ้างเดี๋ยวโก้แชร์ฟังทั้งหมดในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกคนนะครับ กลับมาพบกับน้องโก้นะครับที่ Channel Hugo Bearrry กันอีกแล้วนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมจะเห็นว่าอากาศมันเริ่มร้อนมากขึ้น ใครที่ผิวหน้ามันอยู่แล้วก็จะมันมากขึ้น หรือใครที่มีปัญหาสิวหนักอยู่แล้วก็จะหนักไปมากขึ้นกว่าเดิมใช่ไหมครับ ในคลิปนี้นะครับน้องโก้ก็เลยจะมาแชร์เป็น 3 ไอเทมเด็ดช่วยจัดการปัญหาสิวจาก 7-Eleven นั่นคือเจ้า 3 ไอเทมนี้นั่นเองนะครับ จะน่าสนใจขนาดไหนช่วยในเรื่องของอะไรบ้างน้องโก้แชร์ฟังทั้งหมดในคลิปนี้เลยครับ แต่ก่อนจะไปชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งด้วย ถ้าใครกดเรียบร้อยแล้วนะครับติดตามชมกันได้ในคลิปนี้เลยครับเอาละครับเรามาเริ่มต้นกันที่ไอเทมแรกกันเลยดีกว่าครับสำหรับไอเทมแรกนี้นะครับน้องโก้ต้องบอกว่าน้องโก้มีตุนอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับคือรู้สึกว่าผิวหน้ามันเมื่อไหร่เริ่มมีปัญหาสิวเมื่อไหร่นะครับก็จะรีบหยิบเขากลับมาใช้ทันทีนะครับนั่นคือเจ้าสบู่ลบสิวหน้าใสจาก BK ตัวนี้นะครับเขามีชื่อว่า BK Acne Natural Whip Soap นั่นเองครับซึ่งคุณสมบัติของน้องเขานะครับผู้ชมน่าจะทราบกันเป็นอย่างดีอยู่แล้วนะครับทุกครั้งที่น้องโก้พูดถึงเรื่องสิวน้องโก้ก็จะหยิบเจ้าตัวนี้มาพูดด้วยเสมอนะครับสำหรับคุณสมบัติของเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะช่วยในเรื่องของการจัดการกับปัญหาสิว ผิวหน้าที่มันนะครับความมันส่วนเกินแล้วก็ผิวหน้าที่ดูไม่กระจ่างใส ด้วยส่วนผสมหลักๆเลยนะครับก็คือเจ้าตัว Tea Tree Oil นะครับแล้วก็ยังมีเจ้าตัวโสมไซบีเรีย ที่ช่วยในเรื่องของการจัดการกับความมันส่วนเกินนะครับแล้วก็ลดสาเหตุของการเกิดสิวอีกด้วยนะครับและนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเจ้าตัวว่านหางจระเข้นะครับใบบัวบกแล้วก็วิตามินซีวิตามินอ e, ให้ความชุ่มชื้นกับผิวนะครับแล้วก็ให้ผิวหน้าเนี่ยดูสว่างดูกระจ่างใสขึ้นนั่นเองครับสำหรับเนื้อสบู่ของเขานะครับก็จะเป็นสบู่ก้อนสีเขียวๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมของเจ้าตัว Tea Tree Oil เป็นอย่างมากครับเจ้าตัวนี้นะครับทุกครั้งที่น้องโก้รู้สึกว่าผิวหน้าตัวเองเริ่มกลับมามันมากขึ้น มีปัญหาเริ่มมีสิวกลับมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับน้องโก้ก็จะรีบหยิบเขากลับมาใช้ทันที แล้วเวลาใช้นะครับด้วยความที่เจ้าตัวนี้นะครับมันให้ฟองค่อนข้างเยอะ แล้วก็หลังจากทำความสะอาดผิวหน้านะครับรู้สึกว่าผิวหน้ามันดูสะอาดจริง ๆ เมื่อใช้เป็นประจำอย่างต่อเนื่องนะครับสิ่งที่จะรู้สึกเลยคือ ผิวหน้ามันจะดูเรียบเนียนขึ้น ความมันส่วนเกินต่างๆนะครับมันก็จะดูลดลง เมื่อความมันมันลดลงนะครับปัญหาสิวต่างๆ มันก็ลดลงตามไปด้วยนะครับเจ้าตัวนี้เป็นไอเทมที่ยืนหนึ่งมากๆ ในเรื่องของการจัดการกับความมัน แล้วก็ปัญหาสิวที่น้องโก้อยากแนะนำอยากบอกต่อครับ ต่อมาสำหรับไอเทมที่ 2 กันบ้างนะครับเราเข้าสู่เซรั่มนะครับบำรุงผิวที่ช่วยจัดการกับปัญหาสิว แล้วก็ความมันกันดีกว่านะครับน้องโก้แนะนำเจ้าตัวนี้เลยพอน้องโก้ใช้ซ้ำเป็นซองที่ 2 แล้วนะครับนั่นคือเจ้าตัว Wonder Herb นะครับเป็นเซรั่มฟ้าทลายโจรเขามีชื่อว่า Wonder Herb Green Chileta Acne Serum นั่นเองครับซึ่งคุณสมบัตินะครับของเจ้าเซรั่มตัวนี้จาก Wonder Herb นะครับเขาก็บอกว่าเป็นเซรั่มบำรุงผิวหน้า ที่ช่วยปลอบประโลมผิวจากการเป็นสิวนั่นเองนะครับด้วยส่วนผสมหลักๆเลยนะครับก็คือเจ้าตัวสารสกัดจากฟ้าทลายโจรแล้วก็เจ้าตัว zinc PCA นะครับที่ช่วยปลอบประโลมผิวแล้วก็ควบคุมความมันได้อย่างดีมากๆแล้วเจ้าตัวนี้นะครับก็ยังมี salicylic acid นะครับหรือว่า BHA นะครับที่ช่วยลดการอุดตันของสิวได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับสำหรับเจ้าเซรั่มตัวนี้นะครับทำไมน้องโก้ต้องซื้อซ้ำเป็นซองที่ 2 เพราะว่าเจ้าตัวนี้นะครับเป็นเซรั่มที่เนื้อบางเบาจริงๆนะครับแต่ให้ความชุ่มชื้นได้ดีแล้วเห็นผลมากๆในเรื่องของการเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวนะครับแล้วก็ลดความมันส่วนเกินได้เป็นอย่างดีมากๆอีกด้วยเวลาที่น้องโก้ใช้นะครับน้องโก้จะรู้สึกว่าเนื้อเซรั่มเนี่ยมันซึมได้เร็วซึมได้ไวให้ความชุ่มชื้นได้ดีแต่กลับควบคุมความมันได้เป็นอย่างดีมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันช่วยในเรื่องของการปลอบประโลมผิวได้เป็นอย่างดีจริงๆนะครับเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้บอกได้เลยครับว่ามันตอบโจทย์มากๆสำหรับคุณผู้ชมที่มีปัญหาในเรื่องของสิวอักเสบแล้วก็มีอาการแดงมีอาการระคายเคืองต่างๆนะครับแล้วอยากได้เซรั่มที่ช่วยปลอบประโลมผิวนะครับแล้วก็ลดความมันส่วนเกินได้เป็นอย่างดีมากๆน้องโก้แนะนำว่าให้ลองเจ้าเซรั่มตัวนี้จาก Wonder Herb เลยครับต่อมาสำหรับไอเทมที่3นะครับต้องบอกว่าเจ้าตัวนี้นะครับเพิ่งจะได้รีวิวไปแล้วก็ได้ลองใช้ไปแต่กลับรู้สึกว่าชอบมากๆนะครับจนน้องโก้เนี่ยใช้หมดไปแล้ว1ซองนะครับอันนี้ขึ้นซองที่2แล้วนะครับเพราะว่าใช้เยอะมากๆเลยทีเดียวนั่นก็คือเจ้าเซรั่มตัวนี้จาก Inn Beauty นั่นเองนะครับเขามีชื่อว่า Inn Beauty ฟ้าทลายโจร Acne Speed Serum นั่นเองครับสำหรับคุณสมบัตินะครับของเจ้าเซรั่มตัวนี้นะครับเขาบอกว่ามันเป็นเซรั่มที่ช่วยในเรื่องของปัญหาสิวได้ถึง10ปัญหาสิวซ้ำซากนะครับไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมนสิวอุดตันสิวเซียนสิวอักเสบสิวไม่มีหัวนะครับไปจนกระทั่งรอยดำรอยแดงจากสิวเจ้าตัวนี้ก็ช่วยได้อย่างดีมากๆด้วยส่วนผสมหลักๆเลยนะครับก็คือสารสกัดจากฟ้าทลายโจรมี tea tree oil นะครับที่ช่วยจัดการในเรื่องของปัญหาสิวแล้วก็ยังมี AHA แล้วก็ BHA อีกด้วยนะครับที่ช่วยลดการอุดตันของสิวได้อย่างดีมากๆครับสำหรับเจ้าเซรั่มตัวนี้นะครับน้องโก้ต้องบอกว่าน้องโก้ชอบตรงผลลัพธ์ของมันนะครับที่มันทำให้ผิวของเรานะครับรู้สึกว่าเรียบเนียนขึ้นจริงๆใครที่มีปัญหาเรื่องสิวเรื่องผิวมันแล้วรูขุมขนนะครับมันมีการอุดตันได้ค่อนข้างง่ายมันรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเรียบไม่ค่อยเนียนนะครับน้องโก้แนะนำว่าให้ลองเจ้าตัวนี้เลยเจ้าตัวนี้นะครับน้องโก้ใช้เป็นซองที่2แล้วนะครับแล้วก็ใกล้จะหมดอีกแล้วด้วยนะครับเนื้อเซรั่มเนี่ยดีมากๆนะครับซึมได้เร็วซึมได้ไวนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันสามารถทำให้ผิวของเรานะครับให้ความชุ่มชื้นกำลังดีอีกด้วยนะครับใครที่มีปัญหาสิวซ้ำๆซากๆมีปัญหาสิวอย่างที่น้องโก้บอกมาว่าเขาช่วยได้ถึง10ปัญหาสิวเนี่ยแนะนำว่าต้องไปลองเลยนะครับแต่ก็อย่างเคยนะครับสำหรับซองที่2นี้นะครับน้องโก้ก็ยังคงมีปัญหากับเรื่องเจ้าหัวตัวนี้เนี่ยครับที่มันหลุดได้ง่ายนะครับแล้วมันก็ใส่ไม่ค่อยเข้าที่อะไรประมาณนี้รู้สึกว่าใช้ยากไปหน่อยในเรื่องของแพคเกจจิ้งของเขาแต่ในเรื่องของเซรั่มเรื่องของผลลัพธ์น้องโก้รู้สึกว่าเจ้าตัวนี้ชอบมากๆเลยทีเดียวครับเป็นกันบ้างครับสำหรับ3ไอเทมเด็ดนะครับที่น้องโก้รวบรวมมาจัดการปัญหาสิวนะครับจาก 7-Eleven ที่น้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะถูกใจใครนะครับที่มีปัญหาในเรื่องของผิวมันแล้วก็ปัญหาสิวในช่วงนี้เป็นอย่างมากนะครับแนะนำว่าต้องไปลองกันเลยทั้ง3ไอเทมนี้นะครับคุณผู้ชมสามารถหาซื้อได้ที่ 7-Eleven นะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับน้องโก้หวังว่าทุกคนน่าจะชอบแล้วก็น่าจะได้รับประโยชน์กันมากๆนะครับก่อนจะไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับในคลิปนี้น้องโก้ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย